ก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็ผมบอสอีกแล้วจากคลิป สล็อตเกม Home Sweet Home นะครับบางคนบอกเล่นไม่ได้ ไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยว คลิปนี้รู้เรื่องแน่นอนครับ เดี๋ยว เกมนี้ฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้โอเค ใครที่เล่นไม่ได้ก็ให้โหลดตัว directX มาแบบนี้ครับ ให้โหลดไปเป็นก็ให้เราพิมพ์คำว่า directX 97 เอ้ย 9.04 ให้เราเข้าอันนี้แล้วกัน เข้าอันนี้ ถ้าเข้ามาแล้วก็ให้กดดาวน์โหลด เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บนี้ให้นะ ให้กดดาวน์โหลดนะฮะกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ให้เราเข้าไปนะฮะแล้วกด yes แล้วก็ วางโฟลเดอร์ตรงไหนก็ได้ครับที่ว่างๆครับให้กดโอเคแล้วก็กดโอเคไปแล้วก็รอให้มันโหลดเสร็จนะฮะ แล้วก็ เข้าโฟลเดอร์ ที่คุณ เก็บไว้ฮะแล้วก็หาคำว่า dx setup มากดเข้าไปแล้วให้กดตรงนี้ครับแล้วก็กด next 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 ไปเลย รอให้มันโหลดเสร็จนะ ผมไม่โหลดนะผมโหลดแล้ว โอเค แล้วก็ finish ไป แล้วก็ รอให้มันโหลดเสร็จนะเกมนี้ครับ เดี๋ยวผมตัดตอนที่ Home Sweet Home โหลดเสร็จนะฮะโอเคครับเหลือ96นะฮะ รอให้มันโหลดเสร็จนะฮะ ก็ รอนะฮะ โอเค โอเคครับเหลือ9นะฮะ รอให้ครบ100นะฮะ นานไหมเนี่ย เออ นานไหมเนี่ย เร็ว โอเคครับครบ100นะฮะ ให้เรา รอให้มันโหลดเสร็จนะ รอให้มันโหลดเสร็จ โอเค รอให้มันโหลดเสร็จนะฮะ ไม่นานนะประมาณ 1.6 กิกนะฮะไม่นาน แล้วก็รอไป เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวเข้าให้ดูนะฮะ โอเคโหยังกับ speed เลย รอ อ่ะ เอาจะหยุดทำไมเนี่ยไปต่อ โอเค ถ้าเราเสร็จแล้วก็ ให้เราวางโฟลเดอร์ที่ไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะวางเดสก์ท็อปนะ ลากไป รอนะฮะ เอาค้างอีก โอเครอนะ โอเค รอ โอเคเมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วเราเข้าไปที่โฟลเดอร์ แล้วก็ไปที่ Windows แล้วก็ให้กดนี้ครับ อ่ะถ้ามันขึ้น Error อย่างนี้ครับให้เรากด Yes ไปนะ อ่ะมันบอกให้เรา install นะ install นะให้เรากดตรงนี้ติ๊กถูกไปเลยแล้วก็กด install นะครับอ่ะกด โอเคจากนั้นก็รอนะฮะ โอเค โอเครอมันนะฮะ ไม่นานนะ โอเค โอเค เมื่อเราเสร็จแล้วก็ให้เรากดโค้ดไป ให้เราเข้าเกมไปเลย ถ้าใครที่ใช้การ์ดจอ AMD ครับ ใครที่ใช้การ์ดจออื่นๆก็ไม่เด้งครับใครที่ใช้การ์ดจอแบบผมนะฮะให้กดโอเคไป โอเคนะครับ เล่นได้จริงนะครับ 100% นะฮะ เปิดทำไมซ่อมยากเนี่ย โอ้ย ก็ โอเคนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ โอเค นี่ฮะ โอเค ก็ ลองเล่นกันดูนะฮะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ